นับถอยหลังอีกแค่4วันเท่านั้นนะครับนี่เลยนะครับวันที่ 11 เวลาประมาณสัก9นาฬิกาทุกท่านนะครับสามารถดูวันเวลาตรงนี้ได้นะครับวันที่ 11 ตอน9นาฬิกาจะเริ่มมีฝนนะครับก็คือโคราชนะครับบุรีรัมย์สุรินทร์รวมถึงขอนแก่นร้อยเอ็ดด้วยนะครับก็ถือว่ามีฝน4จังหวัดสำหรับทางภาคอีสานตอนล่างเดี๋ยวจะมีจังหวัดอื่นๆกันด้วยนะครับซึ่งถ้าหากพูดกันให้ชัดๆก็คือมันจะมีฝนเนี่ยนะครับก็คือทางภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างแล้วก็ภาคใต้กันอีกด้วยเพียงแต่ว่าตอนเช้านะครับช่วงเช้าๆจะตกหนักที่สุดก็คือทางภาคอีสานจากนั้นนะครับถ้าหากมาดูประมาณสัก4ทุ่ม5ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยนะครับทุกท่านดูตรงนี้นะครับนี่ประมาณเที่ยงคืนตี 1ตี 2ตี 3จะเห็นว่าทางภาคใต้เนี่ยนะครับภาคใต้เริ่มจะหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนอกจากนั้นนะครับนอกจากภาคใต้ทุกท่านมาดูแบบชัดๆนะครับแอดมินซูมเข้ามาให้นี่เลยนะครับเช้าๆนะครับเช้าๆของวันศุกร์ที่ 12 ช่วงประมาณสักตี 4ตี 5มาจนถึง7โมงเช้าเนี่ยนะครับตกยาวนานต่อเนื่องเลยนะครับตั้งแต่ตี 4ตี 5ตี 3ก็ด้วยนะครับมาจนถึง7โมงเช้าวันศุกร์ที่ 12 จะเห็นว่ากรุงเทพปริมณฑลนะครับก็คือภาคกลางตอนล่างได้ทุกจังหวัดนะครับภาคตะวันออกก็โดนเหมือนกันนะครับก็ถือว่าวันนี้รอบนี้นะครับรอบของเช้าวันที่ 12 นะครับทั้งภาคกลางตอนล่างนะครับภาคตะวันออกรวมถึงไปทางภาคใต้นะครับโดนแทบจะทุกจังหวัดกันเลยทีเดียวดังนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันนะครับว่ามันจะโดนจังหวัดไหนโดนเวลาไหนกันบ้างนั่นเองและนอกจากนี้ถ้าหากไปดูภาคเหนือเนี่ยนะครับทางภาคเหนือช่วงเช้าๆนะครับจะเห็นว่าประมาณสักตี 4ตี 5นะครับตี 4ตี 5ของวันอาทิตย์ที่ 14นะครับเวลาประมาณตี 5ทุกท่านดูวันเวลาตามนี้นะครับเห็นไหมครับทางภาคเหนือตอนบนนะครับทางภาคเหนือตอนบนมีฝนตกอีกเช่นกันนะครับอีก7วันข้างหน้าเนาะอีก7วันข้างหน้าจะมีฝนที่ภาคเหนือนั่นเองนะครับอีกแค่1อาทิตย์เท่านั้นเองนะครับอีกอาทิตย์เดียวจะมีฝนตกที่ภาคเหนือแต่ว่ามาดู4วันต่อจากนี้ก่อนนะครับอย่างที่บอกไว้ว่า
จุ๊ดจู๋พยากรณ์รวดเร็ว กระชับ ฉับไว จริงใจ ไม่หลอกลวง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 
ฝนจะกลับมานะครับอีกแค่4วันเท่านั้นนะครับนับถอยหลังอีกแค่4วันก็คือวันพฤหัสที่ 11นะครับเวลาประมาณ9โมงเช้าทุกท่านดูวันเวลาที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับจะเห็นว่าวันพฤหัสที่ 11เนี่ยนะครับ9โมงเช้ามีฝนตกที่บุรีรัมย์นะครับโคราชรวมถึงชัยภูมิบางส่วนนะครับขอนแก่นด้วยนะครับร้อยเอ็ดอันนี้ก็โดนไปเหมือนกันนะครับรวมไปถึงสารคามด้วยนะครับร้อยเอ็ดสารคามก็จะมีฝนโปรยปลายแต่จุดหนักสุดจะอยู่ที่โคราชบุรีรัมย์แล้วก็ชัยภูมินะครับ3จังหวัดนี้ถือว่าหนักสุดในช่วงเช้าๆของวันพฤหัสที่ 11ส่วนทางภาคตะวันออกเนี่ยนะครับช่วงเช้าของภาคตะวันออกจะมีที่จันทบุรีนะครับสระแก้วครับปราจีนฉะเชิงเทรา 3-4 จังหวัดนี้นะครับทางภาคตะวันออกส่วนสปป.ลาวก็คือจะมีที่สุวรรณเขตนะครับแล้วก็จะมีทางเซกองนะครับอัตตปือรวมถึงคำม่วนบางส่วนด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าจุดหนักสุดของวันที่ 11เนี่ยนะครับนอกจากจะเป็นช่วงเช้าๆแล้วเนี่ยนะครับจุดหนักสุดอีกรอบนึงจะเป็นช่วงกลางดึกนะครับช่วงกลางดึกเนาะทุกท่านเดี๋ยวไปดูกันตอนกลางดึกกันอีกครั้งแต่ว่าช่วงกลางดึกนั้นนะครับมันจะครอบคลุมหลายจังหวัดมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะทางภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะครับมาดูช่วง ประมาณสักบ่าย2ของวันที่ 11 ก่อนนะครับบ่าย2จะไปตกที่ชัยภูมินะครับส่วนใหญ่แล้วช่วงบ่ายจะไปที่ชัยภูมิค่อนข้างเยอะนะช่วงเช้าจะเป็นโคราชบุรีรัมย์ช่วงบ่ายจะเป็นทางชัยภูมินะครับแล้วก็จะเลยไปทางขอนแก่นบ้างเล็กน้อยเหมือนกันนะครับแล้วก็จะข้ามไปที่เพชรบูรณ์ในช่วงเวลาต่อไปนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูกันต่ออีกนะครับถ้าไปดูช่วงเย็นๆนะครับช่วงเย็นๆจะเห็นว่าจะเริ่มมีฝนเข้ามาทางนครพนมนะครับช่วงประมาณสัก5โมงเย็นเนาะจะมาทางนครพนมบึงกาฬนะครับมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีส่วนจุดทางฝั่งนี้ก็คือทางเพชรบูรณ์นะครับชัยภูมิหนองบัวลำพูขอนแก่นนะครับแล้วก็จังหวัดเลยแถวนี้ก็จะมีโปรยปลายเล็กๆน้อยๆส่วนทางภาคตะวันออกก็คือทางจังหวัดตราดนะครับและถ้าทางสปป.ลาวนะครับหนักสุดที่คำม่วนนะครับรองลงมาคือเซกองอัตตปือจำปาสักสารวันนะครับสุวรรณเขตก็มีอยู่บ้างนะครับบอลี่คำไซก็มีอยู่เล็กน้อยและถ้าไปดูช่วงหัวค่ำช่วงดึกเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไว้นะครับว่ามันจะเริ่มหนักขึ้นโดยเฉพาะทางภาคใต้นะครับภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างถือว่าจะมาเยอะขึ้นอย่างเป็นพิเศษเลยนะครับฝนจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะเวลาประมาณสักตี 3นะครับทุกท่านเห็นภาพชัดเจนนะตี 3นะครับตี 3ตี 4ตี 5เนี่ยนะครับจนกระทั่งประมาณสัก6โมงเช้านะครับจนถึง6โมงเช้าภาคตะวันออกเนี่ยนะครับก็คือจังหวัดจันทบุรีนะครับจังหวัดตราดจังหวัดระยองชลบุรีฉะเชิงเทรานะครับปราจีนบุรีนครนายกแถวนี้นะครับแทบจะแบบว่าเกือบจะปูพรมก็ว่าได้เนาะแต่ว่าไม่ได้ตกหนักมากนะครับตกในระดับปานกลางพื้นที่สีส้มหมายถึงตกระดับปานกลางนะครับส่วนสีฟ้าอ่อนๆคือตกเล็กน้อยนอกจากนี้ก็จะมีโปรยปลายที่บุรีรัมย์นะครับสุรินทร์ศรีสะเกษแถวนี้โดยเฉพาะทางตอนล่างนั่นเองครับทีนี้ภาคกลางนะครับภาคกลางถือว่าหนักหน่วงกว่าใครนะครับก็คือจะมีไล่ตั้งแต่เพชรบุรีนะครับราชบุรีขึ้นไปทางกรุงเทพนะครับสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมนะครับนนทบุรีปทุมธานีอยุธยานะครับสุพรรณบุรีแถวนี้โดนหมดเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าทางสุพรรณบุรีนั้นจะมีแค่เล็กน้อยนะครับแล้วก็อ่างทองก็เล็กน้อยจุดหนักสุดส่วนใหญ่จะอยู่ทางติดกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมแถวนี้ค่อนข้างที่จะหนักกว่าใครนั่นเองนะครับนนทบุรีก็ด้วยนะทีนี้ถ้าไปดูทางสปป.ลาวนะครับจะมีทางบ่อแก้วอุดมไซนะครับหลวงพระบางอาจจะมีอยู่บ้างนะหลังจากนั้นนะครับถ้าเราไปดูช่วงสายๆกันบ้างเนี่ยนะครับช่วงประมาณสัก7โมง8โมงก็ยังตกอยู่ที่เดิมนะครับก็คือภาคตะวันออกนะครับภาคกลางตอนล่างประมาณนั้นเนาะจนประมาณเที่ยงฝนจะซาลงนะครับก็ถือว่าช่วงเช้าวันศุกร์เนี่ยนะครับวางแผนการเดินทางวางแผนการทำงานกันให้ดีกันด้วยเนาะเพราะว่ามันจะมีฝนพอสมควรกันเลยทีเดียวช่วงเช้าๆนะครับเช้าวันศุกร์ที่12ทีนี้ช่วงกลางดึกเองเนี่ยนะครับก็จะมีฝนโปรยปลายอยู่บ้างนะครับช่วงประมาณสัก2ทุ่ม3ทุ่มเนาะก็คือเนี่ยนะครับทางตอนบนของไทยนะครับจังหวัดน่านนะครับแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับจังหวัดตากเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเมฆครึ้มมากกว่านะครับถ้ามีฝนก็คือเม็ดเล็กๆนะครับเป็นละอองฝนมากกว่าเหมือนกันกับสปป.ลาวเหมือนกันนะครับไซบุรีนะครับเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์นะครับเชียงขวางหลวงพระบางนะครับแถวนี้แล้วก็อัตตปือเซกองเหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับแล้วจังหวัดอื่นๆของไทยนะครับที่เห็นพื้นที่ฟ้าๆนั่นคือตกโปรยปลายเม็ดเล็กๆเป็นละอองฝน หรืออาจจะเป็นเมฆเป็นส่วนใหญ่มากกว่านะครับเมฆค่อนข้างที่จะครึ้มมากกว่าเนาะท่านั้นทีนี้นะครับถ้าไปดูช่วงกลางดึกนะครับประมาณตี 1ตี 2ตี 3อันนี้ก็ฝนจะลดลงนะครับช่วงเช้าก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาคือเมฆครึ้มแล้วก็ฝนโปรยปลายแถวราชบุรีเพชรบุรีที่ชัดเจนขึ้นนะครับวันเสาร์ที่13เนี่ยนะครับชัดเจนขึ้นจะเป็นช่วงบ่ายมากกว่านะครับประมาณสัก5โมงเย็นนะครับ5โมงเย็นของวันเสาร์ที่13นะครับทุกท่านดูวันเวลาตามนี้นะครับเห็นภาพชัดเจนนะครับว่ามันเข้ามาทางภาคเหนือนะครับภาคเหนือตอนบนนะครับเชียงรายพะเยาน่านนะครับลำปางแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยตากกำแพงเพชร ลำพูนนะครับลำพูนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนโดนกันหมดเลยทีเดียวเนาะส่วนทางอีสานเองก็คือจังหวัดเลยนะครับหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬแถวนี้น่าจะโดนไปด้วยเหมือนกันนะครับส่วนสปป.ลาวตอนบนแทบจะปูพรมเลยก็ว่าได้นะครับบ่อแก้วอุดมไซไซบุรีเวียงจันทน์นะครับเชียงขวางไซสมบูรณ์หลวงพระบางนะครับบริคำไซแถบนี้เนี่ยนะครับโดนกันหมดโดยเฉพาะเน้นๆที่ตอนบนนะครับเน้นๆที่ตอนบนนี่คือช่วงของวันเสาร์ที่13เวลาประมาณสัก5โมงเย็นนะครับ 17 นาฬิกานั่นเองครับทีนี้ถ้าไปดูช่วงดึกๆนิดนึงนะครับ 18 นาฬิกาเนาะ6โมงเย็นนะครับ1ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มไปจนถึงประมาณสัก4ทุ่มเนี่ยนะครับฝนจะซาลงนะครับฝนจะซาลงแต่ว่าก็ยังมีตกอยู่บ้างนะครับโปรยปลายอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับอย่างจังหวัดเลยจังหวัดน่านนะครับกำแพงเพชรแถวๆนี้นะครับจะมีโปรยปลายอยู่บ้างสปป.ลาวก็คือนี่นะครับเวียงจันทน์นะครับบริคำไซนะครับคำม่วนแล้วก็ทางสุวรรณเขตเซกองอัตตปือแถวนี้อาจจะมีอยู่เล็กๆน้อยๆส่วนทางประเทศไทยเองเนี่ยนะครับภาคตะวันออกคือสระแก้วนะครับจันทบุรีปราจีนบุรีนะครับฉะเชิงเทราชลบุรีเพชรบุรีราชบุรีแล้วก็ลงไปทางภาคใต้นั่นเองนะครับประมาณสักช่วงกลางดึกนะครับกลางดึกวันเสาร์ที่13ต่อจากนั้นนะครับช่วงเช้าวันที่14เนี่ยนะครับทางภาคเหนือก็ยังมีอยู่นะครับช่วงเช้าทุกท่านลองมาดูกันนะครับประมาณสักตี 4ตี 5จนกระทั่งประมาณ6โมงเช้านะครับ6โมงเช้าภาคเหนือตอนบนนะครับคือเชียงรายนะครับพะเยาน่านลำปางนะครับลำพูนเชียงใหม่สุโขทัยนะครับแพร่ตากกำแพงเพชรแถวนี้ก็จะมีโปรยปลายเล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะครับส่วนสปป.ลาวจะมีทางบ่อแก้วนะครับแล้วก็จะมีทางสุวรรณเขตคำม่วนเซกองนะครับสาละวันส่วนใหญ่แล้วจะตกฝั่งที่ติดกับทางเวียดนามกันมากกว่านั่นเองนะครับไปดูกันต่อช่วงสายๆนะครับช่วงประมาณสัก8โมงเป็นต้นไปเนาะ8โมง9โมง10โมงไปจนถึงช่วงบ่ายเนี่ยนะครับฝนจะซาลงไปเรื่อยๆนะครับฝนซาลงอย่างชัดเจนนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วแหละนะครับไม่ต้องมาเยอะมากก็ได้นะครับช่วงนี้ไม่ได้ต้องการน้ำอะไรมากมายเนาะมาแค่นิดๆหน่อยๆก็พอทีนี้ถ้าไปดูที่ภาคใต้กันบ้างเนี่ยนะครับจะเริ่มมีฝนตั้งแต่วันที่11นะครับย้ำนะครับว่าภาคใต้เริ่มมีฝนตั้งแต่วันที่11นะครับที่จะพอเยอะขึ้นหน่อยเนาะก็คือวันที่11ช่วงประมาณสัก6โมงเช้านะครับวันพฤหัสที่11ประมาณ6โมงเช้าฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับเห็นอย่างชัดเจนก็คือทางปัตตานีนะครับนราธิวาสสงขลา นครศรีธรรมราชพัทลุงนะครับตามเกาะต่างๆถือว่ามีฝนตกแน่นอนนะครับดังนั้นทุกท่านอยู่ตามเกาะต้องระมัดระวังแล้วก็วางแผนกันให้ดีนะครับแล้วก็ฝากติดตามใกล้ๆวันกันอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าการพยากรณ์ล่วงหน้าไกลๆหลายๆวันอาจจะมีโอกาสผิดพลาดได้บ้างนั่นเองครับฝากทุกท่านติดตามการอัปเดตแบบวันต่อวันกันให้ดีนะครับทีนี้ถ้ามาดูในช่วงเที่ยงเนี่ยนะครับชุมพรนะครับสุราษฎร์นะครับนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีนราธิวาสยะลาถือว่ามีฝนโปรยปลายพอสมควรนะครับระนองก็มีอยู่บ้างเหมือนกันทีนี้ไปดูกันต่ออีกนะครับช่วงบ่ายๆบ้างนะครับบ่ายๆวันพฤหัสเนี่ยนะครับบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามก็ถือว่าฝนโปรยปลายนะครับอาจจะบอกได้ว่าเป็นปกติของทางภาคใต้นะครับไม่ได้ถือว่าน่ากลัวไม่ได้ถือว่าน่าเป็นห่วงอะไรนะครับถือว่าเป็นฝนปกติในช่วงนี้ของทางภาคใต้นั่นเองนะครับอย่างช่วงประมาณสัก4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับ4 ทุ่ม 5 ทุ่มของวันที่ 11 นะครับก็คือจะมีฝนตกที่สุราษฎร์นะครับนครศรีธรรมราชพัทลุงนะครับชุมพรก็อาจจะมีอยู่บ้างนะครับโดยเฉพาะตามเกาะต่างๆมากกว่านั่นเองนะครับทีนี้ไปดูกันต่ออีกนะครับประมาณช่วงกลางดึกนะเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามลมอาจจะแรงเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับตีสองตีสามเนี่ยนะครับจะเห็นว่าพื้นที่สีแดงก็คือจะมีทางประจวบนะครับชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีนะครับนราธิวาสแถวนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่สีแดงนะครับเป็นพื้นที่สีส้มก็ประมาณว่าฝนตกแรงนะครับฝนตกแรงพอสมควรเดี๋ยวมาติดตามใกล้ๆวันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาดูในเรื่องของลมพายุนะครับว่ามันจะรุนแรงมากขึ้นหรือไม่เนาะแต่ว่าเบื้องต้นณตอนนี้ยังไม่เป็นพายุนะครับทุกท่านยังไม่ถือว่าเป็นพายุที่รุนแรงอะไรนะครับอยู่ในระดับที่ปานกลางนะครับถึงปานกลางเท่านั้นนะครับระนองก็อาจจะมีอยู่บ้างนะครับตรังนะครับอาจจะมีอยู่บ้างเหมือนกันส่วนตอนเช้าๆนะครับเช้าๆวันศุกร์ที่12เนี่ยนะครับประมาณสัก6โมงเช้าก็ถือว่าฝนจะลดลงนะครับก็คือนี่เลยนะครับประจวบก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวๆเนาะสีเหลืองอ่อนๆแล้วนะครับชุมพรนะครับระนองสุราษฎร์นครศรีธรรมราชพัทลุงตรังนะครับสงขลาก็ถือว่าฝนลดลงนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วแหละนะครับไม่ต้องตกเยอะมากก็ได้เนาะทีนี้ไปดูช่วงสายๆกันบ้างนะครับ8โมง9โมง10โมงเนี่ยนะครับทุกท่านจะเห็นว่าฝนจะลดลงเป็นอย่างชัดเจนก็ถือว่าฝนกระจายแทบจะทุกจังหวัดนะครับแต่ว่ามันจะตกเล็กน้อยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นท้องฟ้าครึ้มนะครับเมฆครึ้มแล้วก็ฝนโปรยปลายแบบเม็ดเล็กๆกันมากกว่านะครับนี่คือช่วงบ่ายช่วงเย็นของวันศุกร์นั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับช่วงหัวค่ำก็ยังมีฝนโปรยปลายอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ4ทุ่มก็ยังมีโปรยปลายแต่ว่าฝนจะลดลงเนาะอันนี้คือในช่วงของกลางดึกนะครับกลางดึกประมาณตีหนึ่งตีสองตีสามก็เหมือนกันนะครับฝนจะลดลงอย่างชัดเจนจนกระทั่งช่วงเช้าวันเสาร์ที่13นะครับก็ถือว่าฝนน้อยนะครับฝนน้อยส่วนใหญ่แล้วเป็นเมฆครึ้มแล้วก็ฝนเม็ดเล็กๆนะครับโปรยปลายกันมากกว่านะครับก็ถือว่ามาหนักแค่ ช่วงแป๊บเดียวเนาะช่วงแป๊บเดียวนะครับตกหนักแค่ไม่กี่ชั่วโมงฝนก็จะซาลงนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของทางภาคใต้นะครับฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ก็จะสลับไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับสลับไปแบบนี้เรื่อยๆซึ่งถ้าหากให้พูดถึงช่วงที่หนักที่สุดอีกครั้งเนี่ยนะครับก็จะต้องบอกว่าจะเป็นประมาณสักวันที่17นะครับช่วงหนักสุดของ ในช่วงหลังจากนี้เนาะวันที่17นะครับประมาณสักตี 5นะครับก็คือนราธิวาสนะครับปัตตานีสงขลายะลานะครับพัทลุงนครศรีธรรมราชนะครับกลายเป็นพื้นที่สีส้มวันอื่นๆก่อนหน้านี้ก็มีฝนโปรยปลายนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ตกเยอะเนาะแอดมินก็เลยขออนุญาตข้ามมานะครับข้ามไปยังวันที่แบบว่าฝนตกมากกว่าปกตินิดนึงเนี่ยนะครับแอดมินจะขอให้ข้อมูลแบบนี้แล้วกันนะครับพาวิเคราะห์ในส่วนของวันที่ฝนตกหนักฝนตกหนักฝนตกมากกว่าช่วงวันอื่นๆนั่นเองนะครับก็คือวันที่17นะครับหลังจากนั้นอีกเนี่ยนะครับก็ถือว่าฝนเล็กน้อยนะครับถือว่าเป็นเรื่องปกติของทางภาคใต้ก็เอาข้อมูลทุกท่านนะครับให้มาติดตามรับชมตามนี้นั่นเองนะครับท่านใดชื่นชอบคลิปของเราอย่าลืมกดเม้นกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้เอามาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมตามนี้อย่าลืมนะครับติดตามการอัปเดตแบบวันต่อวันแบบสดใหม่เพื่อความแม่นยำมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับอันนี้เป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าเนาะฝากทุกท่านนะครับกดเม้นกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
จุ๊ดจู๋พยากรณ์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 